ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบ หลอมสร้าง นอกจากเรื่องลำดับชั้นที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นการที่นานูกลายมาเป็นลูกศิษย์ของวาน ทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างเรียบร้อย พวกเด็กๆยังคงเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบการโจมตีระยะประชิดอย่างรวดเร็ว และเริ่มใช้มันเพื่อมาประลองกันแล้ว มันไม่เหมือนกับการโจมตีตามสัญชาตญาณที่ใช้ในอดีต ตอนนี้พวกเขาไม่ได้เอาแต่มุ่งปรับตัวตามคู่ต่อสู้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อพวกเด็กๆเริ่มจับคู่ซ้อม นานูก็เดินเข้ามาหาวานก่อนที่จะโค้งคำนับและตั้งท่าต่อสู้ วานพยักหน้าและไม่ปฏิเสธคำขอร้องของเธอ ก่อนจะคอยชี้แนะผ่านการเคลื่อนไหว เธอตั้งใจฟังคำพูดของเขาและใส่ความพยายามอย่างหนัก จนร่างกายปกคลุมไปด้วยเม็ดเหงื่อและเริ่มมีอาการหอบหลังจากฝึกไปได้เพียงครึ่งชั่วโมง แม้เด็กคนอื่นๆจะฝึกฝนอย่างหนักเช่นกัน แต่ไม่มีใครที่โจมตีได้รุนแรงและดุดันเท่ากับนานูเลย เขาเป็นห่วงว่าเธออาจจะฝืนมากเกินไปและคิดจะบอกให้เธอเพลาๆลงบ้าง น่าแปลกพอเมื่อวานคิดแบบนั้น เขาก็ตระหนักว่ากำลังทำสิ่งที่ขัดแย้งกับตัวเอง เพราะจากวันก่อนเขาเพิ่งจะบอกให้พวกเด็กๆ ตั้งเป้าหมายให้สูง และผลักดันตัวเองให้เกินขีดจำกัดไปแท้ๆ วานตระหนักว่าแม้เขาจะเชื่อในคำพูดนั่นจริงๆ แต่มันจะเป็นอันตรายหากเขาไม่ชี้แนะพวกเด็กๆอย่างเหมาะสม โชคดีที่เขายังมี skill สนับสนุนมากมายที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายได้ หากพวกเด็กๆได้รับบาดเจ็บตอนฝึกซ้อมหรือฝึกหนักจนเกินไป ราวกับว่าสิ่งที่วานกำลังคิดอยู่นั้นเป็นเหมือนลางบอกเหตุ ไม่นานนานูก็ทรุดลงไปบนพื้นหลังจากพยายามใช้ท่าผาดโผนโดยการบิดตัวกลางอากาศในขณะเล็งการโจมตีไปตรงส่วนหัวของวาน แม้ว่าร่างกายของเธอจะยืดหยุ่นมาก แต่มันก็ยังไม่พร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวรุนแรงขนาดนั้น โดยเฉพาะในสภาวะที่กล้ามเนื้อกำลังเหนื่อยล้าเต็มที่ แม้จะทำการปล่อยลูกเตะเข้าใส่การตั้งรับของวานได้สำเร็จ แต่พอตกลงมาบนพื้นด้วยเท้าเปล่า เธอก็เริ่มล้มตัวกลิ้งเป็นลูกบอล ขณะใช้มือจับไปตรงส่วนกระดูกซี่โครง วานรู้สึกตกใจเล็กน้อยกับเรื่องที่เกิดขึ้น และรู้สึกว่าท่าทางของเธอดูน่าสงสารมาก หางของเธอขดตัวพร้อมกับหูที่ลดต่ำลง ขณะยังคงจับซี่โครงตัวเองด้วยสีหน้าเจ็บปวด เมื่อวานเข้ามาใกล้เธอก็พูดเสียงแหบ ขออภัยด้วยค่ะนายท่าน วานถอนหายใจและดึงมือของเธอออกเพื่อตรวจสอบความเสียหาย เขาวางมือลงบนซี่โครงและเริ่มใช้หัตถ์แห่งนวาน่าเพื่อสลายความเจ็บปวดอย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่วินาทีสีหน้าเจ็บปวดของนานูก็จางหายไป และเธอก็เปลี่ยนจากนอนหันข้างไปเป็นนอนหงาย ขณะเงยหน้ามองวานด้วยความเคารพ วานมีความสุขที่ได้ช่วยเธอ แต่ก่อนที่เขาจะดึงตัวเธอขึ้นมานั้น นานูก็ทำบางอย่างที่ทำเอาสมองของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ หางของเธอเริ่มขดตัวขึ้นมาบนหน้าท้องผ่านทางหว่างขา ขณะที่เธอเลิกเสื้อขึ้นและเผยหน้าท้องให้วาน นานูประสงค์ที่จะเป็นลูกน้องของคุณ ตกลงหรือปฏิเสธ นานูมองวานด้วยความคาดหวังในขณะที่พวกเด็กๆ ต่างหยุดประลองและเริ่มมองด้วยสีหน้าหลากหลายแบบ วานรู้สึกสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่อนูบิสเดินเข้ามาใกล้และกระซิบให้ฟัง ที่เผ่าทางใต้การนอนหงายและเผยหน้าท้องเป็นสัญญาณของการสวามิภักดิ์ ถ้านายท่านลูบท้องของเธอ นานูก็จะกลายมาเป็นข้ารับใช้ของนายท่านไปตลอดชีวิต หรือไม่ก็จนกว่านายท่านจะละทิ้งเธอไป หลังจากที่ได้ยินคำพูดของอนูบิส วานก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจข้างในให้กับเด็กสาวที่กำลังเลิกเสื้อขึ้นขณะจ้องมองเขาด้วยสายตาที่เปล่งประกาย แม้จะไม่ได้สนใจเรื่องจำนวนค่ารับใช้ที่เพิ่มมากขึ้น แต่ประสบการณ์กับอนูบิสนั้นทำให้เขารู้สึกสงสัยมาก เกี่ยวกับความรู้สึกผิดชอบของข้ารับใช้ และสติปัญญาของสิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในทวีปอีเดน วานเริ่มยื่นมือไปข้างหน้าและวางมือลงบนท้องราบเรียบและเมินเฉยต่อการแจ้งเตือนของระบบ เขารู้ว่าหากปฏิเสธ เธอจะต้องเสียใจมากแน่ๆ แต่ก็ไม่ต้องการที่จะผูกมัดเธอกับระบบในตอนนี้ แม้จะมาอยู่ตรงหว่างขาแต่หางของนานูก็เริ่มแกว่งไปมาระหว่างต้นขาทั้งสองข้าง พร้อมกับวางมือทับลงบนมือของวานและพูดพร้อมกับรอยยิ้ม นายท่านของฉัน วานรู้สึกเหมือนเธอจะให้ความสำคัญกับคำพูดนี้เป็นพิเศษ และมันก็ทำให้เขาทั้งรู้สึกผิดและมีความสุขไปพร้อมๆกัน การเป็นจ่าฝูงดูเหมือนจะสร้างปัญหาในอนาคตให้อีกเป็นกระบุงแน่นอน ขณะที่มือของวานยังอยู่บนหน้าท้อง เขาก็พบว่ายังมีความเสียหายของกล้ามเนื้อหลงเหลืออยู่ ดังนั้นจึงใช้หัตถ์แห่งนอวาน่าเพื่อขจัดความเสียหายออกไปให้หมด เมื่อนานูรู้สึกถึงพลังงานที่อบอุ่นเข้ามาในท้อง สีหน้าของเธอก็พลันดูตื่นเต้นมากขึ้น ขณะหลับตาลงและดิ้นไปมาอยู่บนพื้น วานเกือบหัวเราะให้กับท่าทางนั่น เพราะเธอทำราวกับเขากำลังจี้เธออยู่ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งนาทีเขาก็ถอนมือออก ขณะที่นานูเด้งตัวขึ้นมาจากพื้นด้วยความตื่นเต้น เธอวิ่งไปหาเด็กคนอื่นๆ และทุกคนก็เผยรอยยิ้มขณะที่แสดงความยินดีกับเธอ วานยิ้มให้กับความสัมพันธ์อันใกล้ชิดของพวกเขาที่มักจะแบ่งปันความสุขให้กันและกัน แต่รอยยิ้มของเขาก็หุบลงทันทีที่ได้ยินน้ำเสียงที่หงุดหงิดนิดๆของอนูบิส สำหรับทั้งเด็กหนุ่มและเด็กสาวแล้ว การวางมือลงบนหน้าท้องของอีกฝ่ายนั้นถือว่าเป็นอันจบขั้นตอน แต่ถ้าเกิดว่าลูบหน้าท้องนานเกินไป นั่นเป็นการสื่อให้อีกฝ่ายเข้าใจว่านายท่านไม่ได้เห็นคนคนนั้นเป็นข้ารับใช้ธรรมดาทั่วไป สำหรับชนเผ่าทางใต้ที่ซึ่งพิธีแต่งงานนั้นยังไม่ค่อยแพร่หลายนัก การกระทำแบบนี้ถือเป็นการขอให้อีกฝ่ายมาเป็นคู่ครองแทนค่ะ หลังจากได้ยินคำอวยพรจากเด็กคนอื่นๆ นานูก็กระโดดโลดเต้นเข้ามาหาวาน ขณะที่เขายังอยู่ในสภาพงุนงง เธอหยุดลงเบื้องหน้าของเขาก่อนจะโค้งคำนับไปครู่หนึ่งขณะรอให้วานลูบหัว วานอยากจะอธิบายว่าเขาแค่รักษาแผลให้เธอเท่านั้น แต่หลังจากเห็นเธอและท่าทางของพวกเด็กๆ เขาก็รู้สึกไม่กล้าขึ้นมา เขายื่นมือออกไปและเริ่มลูบหัวของเธอตามปกติ เธอต้องรอจนกว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่ก่อนนะ สำหรับตอนนี้ให้ตั้งใจเรื่องพัฒนาตัวเองไปก่อนก็แล้วกัน นานูพูดด้วยน้ำเสียงที่ดีอกดีใจอย่างไม่รั้งรอ ค่ะนายท่าน ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด หลังจากวานหยุดลูบหัว เธอก็เดินมาอยู่ด้านหลังของเขาที่ด้านขวาแทน พอจำที่อนุบิสบอกได้ว่าตำแหน่งนี้มีไว้สำหรับภรรยา วานก็เริ่มปวดหัวเล็กน้อยขณะจ้องมองเทพธิดาที่ทำตัวไม่ถูกเช่นกัน เธอเห็นสีหน้าของเขาและขมวดคิ้วขึ้นก่อนจะโค้งลงต่ำ ขออภัยด้วยค่ะนายท่าน ฉันน่าจะอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้ ฉันขอน้อมรับโทษใดๆก็ตามที่เกิดจากความผิดพลาดในครั้งนี้ค่ะ เมื่อเธอก้มตัวลงและวิวสวยๆก็กลับมาให้เชยชมกันอีกครั้งขณะที่วานได้แต่ถอนหายใจ ไม่หรอกที่ทำไปมันก็มือของฉัน ฉันควรจะเป็นคนรับผิดชอบเอง ต่อไปฉันหวังว่าจะได้คำอธิบายในเรื่องเกี่ยวกับชนเผ่าทางใต้ให้ชัดเจนและละเอียดมากกว่านี้นะ ถือให้นั่นเป็นการลงโทษก็แล้วกัน อนุบิสขมวดคิ้วไปพักหนึ่งก่อนจะถอนหายใจและพูดตอบรับ ค่ะนายท่าน ต่อไปฉันจะตั้งใจอธิบายให้ดีกว่านี้ วานไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเธอถึงดูเสียใจกับผลที่ออกมานัก ดังนั้นเขาจึงยื่นมือออกไปและลูบหูของเธอนิดหน่อย เมื่อหางของอนูบิสเริ่มแกว่งอีกครั้งเขาก็ชักมือออกและพูดขึ้น ฉันไม่โทษเธอหรอก มันเป็นความผิดของฉันเองที่ไม่พยายามทำความเข้าใจกับวัฒนธรรมของพวกเธอให้มากกว่านี้ ถ้าอยากจะเป็นจ่าฝูงที่ดีคงต้องใส่ใจกับเรื่องพวกนี้ให้มากขึ้นอีกหน่อยแล้ว แม้จะกัดฟันเล็กน้อยในตอนที่วานชักมือออก อนูบิสก็แค่ถอนหายใจเบาๆก่อนจะยิ้มให้กับวาน ไว้ใจได้เลยค่ะนายท่าน ฉันจะสอนทุกอย่างที่รู้ให้เอง อนูบิสรู้ว่าวานนั้นชอบเอาใจใส่คนอื่นเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่าความทรมานที่เกิดจากความใจดีของเจ้านายนั้นจะทำให้เจ็บปวดได้ขนาดนี้ ที่จริงแล้วเธออยากให้เหตุการณ์แปลกๆแบบเมื่อวานเกิดขึ้นอีก เพื่อที่เธอจะได้บอกความในใจให้กับเขารู้แบบหมดเปลือก หลังจากการฝึกเสร็จสิ้นทั้งกลุ่มก็นั่งลงและทานอาหารเช้าร่วมกัน ตำแหน่งการนั่งเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง และคราวนี้นานูมานั่งอยู่ที่ด้านขวาของเขา ขณะที่อนูบิสยังคงอยู่ตรงด้านซ้ายเหมือนเดิม ด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกถึงแรงกดดันเล็กน้อยจากทั้งเทพธิดาเซียนโทรปและเด็กสาวที่อยู่ด้านข้าง ตอนนี้ทุกคนกำลังรอให้วานเริ่มทานอาหารก่อน แต่พวกเด็กๆยังต้องรอให้นานูพยักหน้าด้วยก่อนที่จะเริ่มทานอาหารกันได้ แม้ว่าเขายังมีท่าทางสงบนิ่ง แต่วานนั้นรู้สึกหงุดหงิดอยู่ในใจ ขณะรีบทานอาหารเช้าอย่างรวดเร็ว เมื่อทานกันเสร็จแล้วพวกเด็กๆก็แยกย้ายกันไปตามกลุ่ม โดยที่มีอนูบิสและนานูเดินออกไปส่งอยู่ด้านหน้า หลังจากทุกคนออกไปกันหมดแล้ว อนูบิสก็โค้งให้กับวาน นายท่านคะ มีไอเทมหลายอย่างที่ฉันจะต้องไปซื้อเพิ่ม แม้จะยังมีเงินเหลืออยู่ แต่ก็มีของบางชิ้นที่อาจจะเกินงบไปบ้างค่ะ วานพยักหน้าก่อนจะมอบถุงเงินจำนวน สามแสนวาลิตให้กับเธอ อนูบิสรับมันไปพร้อมกับรอยยิ้มก่อนจะมุ่งหน้าออกไปจากประตู วานมองเห็นรอยยิ้มของเธอและรู้สึกตังหงิดตังหงิด จนอยากจะใช้คำสั่งให้เธออธิบายออกมาในภายหลังซะเหลือเกิน ขณะครุ่นคิดไปมานานูก็พูดขึ้นจากด้านข้างด้วยน้ำเสียงสุภาพ พวกเราจะไปห้องทำงานกันเลยไหมคะนายท่าน วานรู้สึกประหลาดใจกับคำถามอยู่บ้าง เนื่องจากไม่เคยมีเด็กคนไหนเคยเรียกเขาก่อนมาก่อนเลย พอตระหนักถึงสถานะปัจจุบันของเธอ วานก็ถอนหายใจข้างในก่อนจะยิ้มยิ้มและตอบกลับ ได้สิไปกันเถอะนานู นานูยิ้มอย่างสดใสและรอให้วานเดินนำก่อนจะเดินตามอยู่ด้านขวา วานรู้สึกว่าเด็กสาวที่เตี้ยกว่าเขาเกือบ สามสิบ เซนติเมตรนั้นกำลังปล่อยแรงกดดันมหาศาลออกมาจากร่างกาย ทันทีที่มาประจำตำแหน่ง แม้ว่าเขาจะตัวสูงกว่าเธออย่างเห็นได้ชัด แต่วานก็รู้สึกว่าตัวเล็กลงกว่าเดิมมาก แรงกดดันนั้นไม่ได้ลดลงเลยจนกระทั่งเขามาถึงห้องทำงาน ขณะที่เธอรีบออกไปทำหน้าที่ที่ได้รับครั้งก่อนโดยไม่พูดอะไรสักคำ วานถอนหายใจอย่างโล่งอกและเริ่มเตรียมแท่งโลหะที่เตรียมเอาไว้จากวันก่อน ส่วนประกอบหลักของแท่งโลหะพวกนี้ก็คือโลหะเวทมนต์ แต่วานก็ใช้เวลาและความพยายามอย่างหนักเพื่อสร้างแท่งมิทริลห้าแท่งไว้ด้วยเช่นกัน แม้ skill ช่างตีเหล็กของเขาจะอยู่ในระดับ เอส และมีส่วนช่วยในการปรับปรุงผลงานที่ออกมา แต่เขาก็ยังขาดประสบการณ์ในการจัดการกับโลหะชั้นสูงอยู่มาก โชคดีที่มิทริลนั้นไวต่อเวทมนต์ดังนั้น มันจึงลำบากน้อยกว่าตอนที่เขาทำงานกับโอริแคลคัม อะดาเมนไทต์และวัตถุดิบจากมอนสเตอร์ วานเริ่มใช้ความร้อนกับโลหะขณะที่หนีบมันไว้ด้วยคีมขนาดใหญ่ ก่อนที่จะใช้ค้อนอัตโนมัติที่เขาประดิษฐ์ขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากคู่มือในหัว ทั้งหมดที่วานต้องทำก็คือใส่พลังงานลงไปในเครื่องมือเล็กน้อย ซึ่งมันจะซึมซับเวทมนต์เข้าไป ขณะที่เขาใช้สมาธิส่วนใหญ่ไปกับการตรวจสอบโลหะแทน นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนหลายคนถึงบอกว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขาเป็นนวัตกรรมใหม่ เพราะมันทำให้ช่างตีเหล็กใช้สมาธิส่วนใหญ่ไปกับโลหะแทนที่จะแบ่งสมาธิไปเพื่อควบคุมค้อน กะปริมาณมานาที่ต้องใช้และคำนวณความแรงในการตีแต่ละครั้ง นานูดีใจมากที่มีอุปกรณ์ชิ้นนี้ เนื่องจากเธอไม่มีพลังกายมากพอที่จะใช้ค้อนได้เป็นระยะเวลานาน พอรู้ว่าเขาเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องมือที่น่าอัศจรรย์ชิ้นดังกล่าว เธอก็จ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาลุกโชน จนวานเสียวสันหลังวาบ วานไม่ได้พึ่งพาค้อนอัตโนมัติเพียงอย่างเดียว และเขาก็ใช้มันเพื่อขึ้นรูปโครงสร้างพื้นฐานของดาบในช่วงแรกๆเท่านั้น เมื่อรู้สึกพึงพอใจกับมันแล้ว เขาก็นำโลหะออกมา และดึงค้อนที่เฮเฟสตัสทำให้ออกมาจากช่องเก็บของ นานูรู้สึกหลงใหลกับตัวค้อนมากจึงถามขึ้น นายท่านคะ ท่านไปเอาค้อนงดงามนี้มาจากที่ไหนงั้นเหรอคะ วานยิ้มยิ้มให้กับคำถามและมองไปที่ค้อนด้วยสีหน้าคิดถึงขณะตอบกลับไป ฉันได้ค้อนนี่มาจากเฮเฟสตัสน่ะ มันคือตัวแทนของความเชื่อใจที่เธอมีให้กับฉัน และเปรียบเสมือนความหวังในอนาคตของเรา พอนานูเห็นแววตาลึกซึ้งของวาน เธอก็เริ่มนึกถึงเทพธิดางดงามที่มีเรือนผมสีแดง ซึ่งเคยทำให้เทพธิดาของเธอรู้สึกขวัญผวามาแล้ว เธอรู้อยู่แล้วว่านายท่านของเธอนั้นมีผู้หญิงหลายคน และดูเหมือนเฮเฟสตัสจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดในหัวใจของเขา แม้วานจะยอมรับเธอในฐานะภรรยาในอนาคต แต่นานูก็รู้ว่าเธอคงไม่อาจแข่งขันกับผู้หญิงคนอื่นๆได้เลย เธอจึงตัดสินใจใช้ช่วงเวลานี้ ตอนที่พวกเขาอยู่ด้วยกันสองต่อสอง หรือก็คือช่วงที่วานไม่ได้อยู่กับผู้หญิงคนอื่น เพื่อทลายการป้องกันของเขาที่มีต่อเธอลงซะ พอเห็นวิธีที่เทพธิดาของตัวเองใช้กับวานมาแล้ว และตัดสินใจว่าจะใช้วิธีเดียวกันนี้ในอนาคต วานไม่รู้เรื่องการตัดสินใจของนานูเลยแม้แต่น้อย และยังคงจัดการกับชิ้นส่วนโลหะเวทมนต์ต่อไปเรื่อยๆ ค้อนของเฮเฟสตัสช่วยให้วานควบคุมการขึ้นรูปโลหะได้เป็นอย่างดี และเขาก็ทำดาบสั้นออกมาได้สำเร็จภายในเวลาเพียงสองชั่วโมง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตัวดาบสีดำเมี่ยมซึ่งยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรและดูงดงามมาก ตอนนี้วานกำลังนำมันมาลับคม ใส่ที่จับกับโก่งดาบ จากนั้นก็ขัดมันจนขึ้นเงา กระบวนการเหล่านี้ง่ายกว่าตอนที่ตีดาบมาก แต่วานก็ใช้ความพยายามไม่ต่างกัน แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เขาพอจะเข้าใจตัวเองขึ้นมาบ้างแล้ว ว่าเป็นคนไม่ชอบมองข้ามรายละเอียดต่างๆ แม้แต่นิดเดียวหากสามารถทำได้ กว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้น เวลาก็ผ่านไปอีกสองชั่วโมง แล้ววานก็ได้ดาบที่ดูงดงาม ราวกับจะเอาไว้ใช้ทำพิธีมาวางอยู่บนโต๊ะ มันดูเงางามมาก และวานก็รู้สึกหลงใหลในขณะที่ค่อยๆลับมันต่อ แม้เขาจะเคยช่วยซึบากิและได้สร้างไอเทมมากมายภายใต้คำแนะนำของเธอ แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เขาสร้างอาวุธขึ้นมาด้วยตัวเอง พอทำเครื่องหมายของผู้สร้างลงบนตัวดาบ โดยมีรูปร่างเป็นงูติดปีกสองตัวที่ขดตัวไปมาลงไปก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้น วานยกมันขึ้นมาใต้แสงไฟและรู้สึกทึ่งไปกับความสามารถของตัวเอง พร้อมกับมองเข้าไปในระบบ ไร้นาม ดาบสั้นโลหะเวทมนต์ ระดับ ซี ช่อง หนึ่ง พลังโจมตี สองร้อยสี่สิบ บวก เก้าสิบ พลังโจมตีเวท หนึ่งร้อยสามสิบแปด ความสามารถ ความคม ระดับ บี ดาบที่ถูกสร้างขึ้นโดยช่างตีเหล็กผู้ที่ทำทุกขั้นตอนอย่างปราณีตบรรจง ตัวดาบได้รับการลับคมจนมีระดับความคมที่น่าเหลือเชื่อ และมีคุณสมบัติที่สูงกว่าดาบที่ถูกสร้างมาจากวัตถุดิบเดียวกันอยู่หลายขั้น แม้พลังในการตั้งชื่อของผู้ดูแลบันทึกแห่งนภาจะอยู่ในช่วงคูลดาวน์ แต่วานก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำออกมาขณะที่มองไปที่ตัวดาบ ขอตั้งชื่อให้แกว่าเทมเพลต ฉันหวังว่าแกจะเป็นดั่งพายุที่ไม่มีใครหยุดลงได้ ขณะที่กำลังตัดผ่านศัตรูมากมาย เมื่อคำพูดของเขาจบลง ชื่อที่ปรากฏในระบบก็เปลี่ยนเป็นเทมเพลต ซี พร้อมกับการแจ้งเตือนที่เขาไม่คาดคิด เทมเพลต ซี ถูกสร้างขึ้นแล้ว ได้รับ สี่ร้อยสาม โอ พี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับ